สวัสดีค่ะแม่เน่งpoommanee baandinค่ะ วันนี้แม่เน่งพาออกนอกสถานที่นะคะ มาที่เหมืองกุงค่ะ หางดงค่ะ เครื่องปั้นดินเผาเชียงใหม่ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เขาเป็น Museum Thailand เลยนะคะ เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาค่ะ แต่วันนี้ภารกิจของแม่เน่งก็คือ มาดูพื้นที่ที่จะทำรั้วค่ะ รั้วในการรั้วดินค่ะ เป็นรั้วดิน เพื่อที่ได้รับติดต่อจากน้องจากมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็เอ่ยชื่อนะคะน้องออมนะคะ ก็ได้ทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์ อาจารย์เขาก็ต้องการที่จะปรับภูมิทัศน์ค่ะ ในพื้นที่นี้เหมือนสนับสนุนชุมชนค่ะ ให้ยั่งยืนฮะเพื่อที่ทำอะไรให้ต่อยอดได้ค่ะ ก็คือบ้านหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ทั้งหมู่บ้านค่ะ เขาทำเครื่องปั้นดินเผา ก็อยากจะบิ้วงานดินเข้าไปนะคือจะตอนนี้อาจารย์ก็จะอยากทำรั้วแถวเนี้ยค่ะเลยมาดูพื้นที่กันว่าจะทำรั้วเป็นรั้วดินรั้วเทคนิคไหนนะแม่เหน่งก็ได้แนะนำเทคนิคก็คืออันนี้ก็คือถ้าจะอิฐดินดิบก็ต้องรื้อใช่ไหมเราก็แนวประหยัดนิดนึงค่ะ เราก็แนะนำไปว่าให้ใช้โครงสร้างเดิมเนี่ยโครงสร้างไม้ไผ่ลวดหนามก็มีอยู่แล้วค่ะ ก็เสาปูนก็มีอยู่แล้ว เราก็ใช้เทคนิคโดยการพันฟางค่ะ เทคนิคก็คือเป็นเทคนิคโครงไม้ค่ะ จะเป็นโครงไม้ก็ได้ หรือจะเป็นโครงอะไรเหล็กก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดค่ะ เราก็จะเอาโครงไม้เนี่ยพันฟางค่ะ เอาดินผสมฟางเพื่อที่จะทำเป็นรั้วดินนะ ก็แม่เหน่งก็ได้แนะนำอาจารย์ท่านอาจารย์มช.ไปประมาณนั้นนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันค่ะ อันนี้จะเป็นฐานเรียนรู้ด้วยนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ ก็จะมีเด็กมาเรียนรู้ จริงๆเป็นแหล่งผลิตเกี่ยวกับน้ำต้นหม้อน้ำเครื่องปั้นดินเผามา200กว่าปีแล้วนะคะแม่เหน่งเองก็เพิ่งเคยมาค่ะวันนี้ก็เลยมาถือว่าได้มาสัมผัสสิ่งใหม่ๆค่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมค่ะ เครื่องปั้นดินเผาโอท็อปด้วยนะคะทำรั้วค่ะ วัตถุประสงค์ของอาจารย์ก็คือต้องการให้เขา match กับเครื่องปั้นดินเผา งานดินรั้วดินอะไรประมาณโอ้แม่เหน่งก็ชอบค่ะ มาช่วยกันออกแบบค่ะ ว่าจะทำยังไงดี ทั้งสองฝากฝั่งนะคะเราก็จะทำเป็นงานที่เหมือนกับว่าเป็นประตูต้อนรับแขกค่ะ เพื่อที่ได้ต่อยอดต่อไปว่าในงานหัตถกรรมของชาวบ้านเนี่ยก็คืออาจจะมีคนมาเรียนรู้มีนักท่องเที่ยวมีมาออเดอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการสนับสนุนชุมชนนะคะ ก็จริงๆนะคะ หมู่บ้านแห่งเนี้ยก็คือเขาทำมานานแล้วตลาดเขามีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ รู้สึกจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดสมั้งค่ะแต่เราไปอยู่ไหนมาไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ อินเลยค่ะแม่เหน่งชอบค่ะ ถ้าแนวเนี้ยมันโดนใจคนบ้านดินนะคะออกงานดินดินก็ไม่หนีกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะปั้นคอนโทปั้นเป็นหลายอย่างนะคะ ค่ะวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ออกมาแนะนำก็เลยเอาคลิปมานำเสนอว่าเดี๋ยวยังไงก็จะทำยังไงก็ปรึกษาอาจารย์แล้วก็ให้คำแนะนำอาจารย์ไปแล้วค่ะ อาจารย์ท่านเก่งมากค่ะ ท่านเป็น นักออกแบบด้วย เดี๋ยวก็คงจะสวยงามนะคะ แต่วันนี้ก็เราในฐานะคนบ้านดินค่ะ ในฐานะงานดินค่ะ ได้รับติดต่อทางเพจค่ะ น้องออมติดต่อแม่เน่งไปก็เลยนัดกันค่ะ วันนี้ออกนอกสถานที่มาชมค่ะ อ๋อ นี่จะเป็น shop นะคะ shop ที่แสดงสินค้านะคะ ก็เปิดมาเพื่อที่จะบิ้วงานดินดูค่ะ ว่าจะประมาณไหนเอาไว้ให้แขกผู้มาเยือนนะคะ ยังไงก็มีโอกาสก็จะอัปเดตให้ดูอีกนะ เนี่ยค่ะ รั้วก็จะเป็นรั้วดินค่ะ อันนี้คือโครงการนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยชมกันอีกทีหนึ่งค่ะ อ๋อ ปกตินะคะ นี่แม่เน่งค่ะ เข้าทางด้านหลัง เข้าทางด้านคอนชลประทาน เหมืองกุงนะคะ ห่างจากเชียงใหม่แค่ 8 กิโลเมตรนะคะ ก็คือถ้าด้านหน้าเขาจะมีน้ำต้นนะน้ำต้นก็คือไงคะภาชนะที่เราเอาใส่น้ำดื่มค่ะ สมัยก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไร แต่เขาก็อนุรักษ์โดยการปั้นดินเผา มีหลายอย่างมากค่ะ ในนี้ไม่ใช่ไอเฉพาะน้ำต้นอย่างเดียวนะคะ หม้อน้ำอะไรก็มีหมดค่ะ เครื่องใช้ค่ะ ที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ หมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินpoommaneeมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ